สวัสดีนะครับ Sakana san นะครับ วันนี้ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังอยู่กับปลาบู่ ตู้ปลาบู่เช่นเคยนะครับ วันนี้ ซื้อปลาใหม่แล้วไปได้ปลานี้มานะฮะ ปลาบู่ cebuensis นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปลาบู่ cebuensis นะครับ จริงๆเราก็มีอยู่ตัวหนึ่งแล้วนะ แต่เห็นล็อตใหม่มาตัวใหญ่เวอร์นะครับ ก็เลยอยากเอามาให้อยู่เป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวเรามาปล่อยกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆมาดู ข้อมูลนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ตัวใหญ่มากเลยรอบนี้นะฮะ อันนี้ไปเอามาจากร้าน AB Club นะ อ่ะอย่าไปตีกันนะ อย่าไปตีกันนะ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับปลาบู่เซบูกันเลยนะครับ Sicyopus cebuensis นะครับ ก็ชื่อสกุลนะครับ ซิก้านะครับ มาจากคำว่าซิก้าซิเกียในภาษากรีกนะครับ ก็แปลว่าแตงกวานะครับ แล้วก็พาสพอสนะฮะ ก็คือขานะครับ ก็คือ สกุลเนี้ยก็คือ เขาบอกว่าแตงกวามีขานั่นแหละนะครับ ชื่อมันนะฮะ ถ้าแปลมานะฮะ cebuensis นะครับ ก็ค้นพบที่เซบูนะครับ เซบูก็เป็นเกาะในฟิลิปปินส์นะฮะ คือทั้งเกาะนั้นก็คือจังหวัดเซบูนะฮะ แล้วก็เป็นชื่อจังหวัดชื่อเกาะครบนะฮะ ก็ไอ้เจ้าเนี่ยก็เจอที่แม่น้ำนากะนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยแพร่หลายนะครับ เพิ่งจะมาปีหลังๆเนี่ยนะฮะ ที่จะมีปลาบู่เซบูนะฮะ ให้เราได้เลี้ยงกันนะครับ ล็อตนี้ได้มาตัวใหญ่มากนะครับ ได้มาจากร้านอาจารย์เกียวเช่นเคยนะฮะ อ๋อโอ้โหเห็นแล้วมันต้องเอาอ่ะมันใหญ่สมบูรณ์มากนะครับ เห็นแล้วแบบ ตัวที่บ้านนี่แบบ ไส้เดือนน้ำเลยอันนี้ตัวแบบ ใหญ่มาก แต่ก็ยังดีนะไม่ค่อยทะเลาะอะไรกันนะครับก็ตู้ที่เลี้ยงนะครับก็ควรจะมีหิน ไอ้พวกนี้มันชอบขุดรูใต้หินนะฮะ มีท่อมีอะไรนิดหน่อยนะครับ คือไม่ต้องหินรกมากนะครับแต่ว่าให้มันพอมีหินอย่าเลี้ยงตู้โล่งเพราะว่า เขา มีความก้าวร้าวนะครับสกุลนี้มีความก้าวร้าวกว่าสติฟโฟดอนนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะต้อง มีที่ให้เขาหลบ ไม่ใช่ให้มาประจันหน้ากันตลอดนะครับ ไปดูรูปมานะ ช่วงท้ายมันมี สีแดงด้วย รู้สึกเหมือนเมื่อก่อนดร.นนท์เคยไปถ่ายรูปในธรรมชาติหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นะที่มันมีสีแดงนะ จำไม่ค่อยได้แล้วนานและเห็นแกเคยไปอยู่นะฮะ ก็ไม่ควรเลี้ยง pH ต่ำนะครับพวกปลาบู่น้ำตกพวกอะไรพวกเนี้ยเพราะจริงๆคือเขาอยู่ตามลำธารน้ำตกนะฮะไม่ได้อยู่ในบึงพีซสวอมอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ นิเวศมันก็จะมีหินมีขอนไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ขอนไม้เยอะแยะ ก็เป็นหินอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีขอนไม้พาดลงมามีต้นไม้น้ำตามลำธารอะไรเงี้ยนะ น้ำมันก็เป็นน้ำใสตลอดนะครับ คือ ไอ้ล็อตนี้ที่ซื้อมาเพราะกระโดงมันสวย มันใหญ่แล้วกระโดงมันสวยนะฮะก็เลย คือเห็นไงยังไงก็ต้องเอาอะนะสวยดีใหญ่ดีนะฮะ แต่สียังไม่ค่อย ไม่รู้ว่าจะได้เป็นแบบที่พี่นนท์เคยถ่ายรูป มาลงหรือเปล่า สกุล sicyopus นะครับ อ๋อพูดซะอย่างกับภาษาญี่ปุ่นเลยเนี่ย <laughs> sicyopus โอ้ยออกเสียงยากว่ะ นะฮะ ไม่ สกุลนี้ทุกตัวนะครับไม่ยุ่งกับตะไคร่นะครับไม่ยุ่งกับไบโอฟิล์ม ถ้าท่านจะเลี้ยงนะครับก็ ต้อง นึกถึงอาหารสดเป็นอันดับแรกนะครับต้องมีปัญญาให้อาหารสด อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นอาหารแช่แข็ง หนอนแดงแช่แข็งไรทะเลแช่แข็งอะไรประมาณนี้นะฮะ ไม่งั้นเนี่ยตายนะครับตายแน่นอนนะฮะคือมันสามารถกินเม็ดได้เนี่ยไอ้สกุลเนี่ยแต่ว่า โหฝึกนานมากนะครับจากที่เคยเลี้ยงไอ้ Red Panda Flying Arrow นะฮะ กว่าจะฝึกกินเม็ดได้เลี้ยงไป5 ปีมันถึงยอมกินนะฮะ เพราะตัวแรกที่เลี้ยงอ่ะเลี้ยงมาเกือบ10 ปี กว่าจะยอมกินนี่หลายปีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันกินนะ ยากมากนะครับ คือถ้าไม่มีปัญญาให้อาหารสด ขอให้ข้ามไปเลยสงสารปลานะฮะ ขอให้ข้ามไปเลย เม็ดนี่ที่มันกินก็กินไอ้เม็ด ไอ้หนอนแดงเทียมฮิคารินั่นแหละนะฮะ ไวบ้าไบอ่ะนะ คือถ้าให้อาหาร คืออย่างน้อยก็ต้องมีอาหารแช่แข็งอาหารสดแช่แข็งนะฮะ แต่จริงๆอาหารสดที่แบบสดๆมาแล้วมาล้างไส้ดงไส้เดือนอะไรเงี้ย หนอนแดงเป็นๆเงี้ยบางทีเราก็ไม่ค่อยแนะนำนะฮะบางทีก็แจ็คพอตแตกนะครับ สวย ไรทะเลยัง ไอ้พวกนี้นี่ ติดโรคเหมือนปลาทะเลได้นะบางทีไรทะเลมีปัญหามามันติดโรคนะ ไอ้พวกปลาบูกับเรนโบว์อะไรพวกเนี้ย มันติดโรคได้เหมือนกันนะครับนั้นต้องระวัง ก็ต้องล้างให้สะอาดแช่โอโซนอะไรอย่างเงี้ยนะ โอโซนถ้าดูใน Shopee มันถูกๆเครื่องนึงมันก็มีแหละนะครับ หรือไม่ก็ตัดปัญหาให้อาหารแช่แข็งไปเลยจบเรื่องจบราวนะฮะ ที่ได้มาน่าจะไซส์ใหญ่เกือบสุดแล้วน่าจะ4 เซนกว่าได้นะเนี่ยตัวใหญ่นะฮะ ที่ได้มารอบนี้ก็เกือบใหญ่สุดของพันนี้แล้วแหละนะ ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวขุนก่อนนะครับ ก็สามารถเลี้ยงรวมกับพวกปลาบูสติปโฟดอนแล้วก็พวก ลาโก้อะไรพวกนี้ก็เลี้ยงได้หมดนะครับพวกปลาบูพวกนี้ ตู้ก็แนะนำตู้24นิ้วขึ้นไปนะฮะ อันนี้ผมเลี้ยงตู้36นิ้วนะฮะ สบาย36นิ้วมาตรฐานเนี่ยสบายเพราะว่าใส่ปลาไซส์ใหญ่ ใส่ปลาเยอะๆแบบสบายมากนะครับ มันก็ ไม่ต้องจัดหินให้มันรกอ่ะคือวางให้หินให้มันแบบ ไม่ต้องไปก่อขึ้นมาเป็นภูเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาหินเมนหินรองอะไรเงี้ยใหญ่ๆมาก้อน แล้วก็หินรองเรียงไล่ลงมาเหมือนเวลาจัดไอ้นั่นอะ อะไรอะเซนนะฮะ ไม่ต้องจัดแบบ landscape มันแน่นไปแล้วบางทีก็สกปรก ไปหมักหมมกันนะฮะ อันนี้นะตอนมัน heat นะฮะ พอดีลงไปถ่ายลงไปให้อาหารลงไปทำอะไรไม่รู้แหละหยิบไปแต่มือถือ ถ่ายทันก็สุดยอดแล้ว <laughs> นะ กล้องมือถือมันก็ถ่ายได้ประมาณแค่เนี้ย ขนาด ตัว top แล้วนะแต่มันก็ตกรุ่นไปหลายปีแล้วนะครับ ก็โอ้โห พองแบบใส่กัน สนุกนะครับ ก็เพาะพันธุ์ไม่ต้องไปคิดมากนะครับเพราะว่ายังไงลูกต้องไปโตในน้ำทะเลนะฮะ ก็ตัดไปได้เลยก็เลี้ยงกันขำๆไปแล้วกัน ไม่มีปัญญาขี้เกียจนะ เฮ้ยจริงๆเราก็พอได้นะเพราะเราก็เอาไปหลบแต่ไม่ไหวอะ มันต้อง ไปหาไอ้อะไรอะ ผ้านะฮะ มาไว้ในตู้ทะเลอย่างเงี้ย ถ้ามันได้นะแต่นี่มันน่าจะตัวผู้คู่นะ มันก็คงไม่ได้อะนะอันนี้ก็พองใส่ สะใจนะฮะ ก็หลักการเลี้ยงปลาบู่ง่ายๆนะครับ ก็สภาพน้ำเป็นกลางนะครับ มีหินมีทรายนะครับ จบนะฮะ แล้วก็อาจจะต้องตัวเนี้ยจำเป็นเลยต้องให้อาหารสดนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ไม่ยากอ้อแล้วก็อย่าลืม ห้ามเติมน้ำปิ่มขอบตู้นะฮะ มิฉะนั้นเวลาไล่กันแล้วก็กระโดดออกมาแน่นอนนะฮะ ต้องเว้นระยะนะครับ ลงมา 2-3 นิ้วนะฮะ ปลอดภัยหรือติดตะข่ายไปเลยก็ดีนะครับ เดี๋ยวนี้ ง่ายเยอะมีตะข่ายขายมีอะไรเนี่ย ลองดูใน Shopee เอาก็ได้นะครับ ก็ ไม่น่ามีอะไรนะ เลี้ยงไม่ได้ยากอะไรนะครับ อย่าร้อนเกินไปแค่นั้นแหละนะฮะ ก็เลี้ยงง่ายๆเลย เลี้ยงง่ายมากนะครับเพราะปลาเขาพักมาดีอยู่แล้วนะฮะ ก็ วันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแต่เดี๋ยว รอบหน้าก็จะปลาบู่ชนิดใหม่มาอีกนะครับ ใส่มันไปเรื่อยๆ อัดเข้าไปอัดเข้าไปนะฮะตู้ใส่ได้เยอะ สะใจกว่าตอนเลี้ยงตู้24เอาตู้ประกวด คิดว่าจะเอาตู้36ทำตู้ประกวด ADA คิดไปคิดมามาเลี้ยงปลาบู่ดีกว่า สะใจขึ้นเยอะนะครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ